สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของดวงขึ้นดวงตก หรือว่าดวงดีหรือดวงไม่ดีในลายมือ เราดูอะไรดูยังไงดูตรงไหนเรามาดูกันนะครับ สำหรับเรื่องของดวงขึ้นดวงตกเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าขึ้นคืออะไรตกคืออะไร ในความหมายของคำว่าขึ้นนะครับ ก็คือช่วงที่เราทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ มีโอกาสเจริญก้าวหน้า ทำน้อยได้มาก หรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามา อันนี้คือดวงขึ้นนะครับ สำหรับดวงตกจะเป็นอย่างไร ดวงตกก็จะเกิดความผิดพลาด ความเสียหาย การสูญเสีย ความวุ่นวาย ความเครียด ความกังวล ต่างๆเหล่านี้ สำหรับ สิ่งที่จะดูว่าขึ้นหรือตกนะครับ ก็คือเครื่องหมายนั่นเอง เครื่องหมายที่ดีในช่วงอายุนั้นๆ ก็จะบ่งบอกถึงว่าเราดวงขึ้นมีโอกาสดีๆ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายที่เสีย ก็จะบอกถึงว่าช่วงนั้นเราดวงตกนะ เมื่อเรารู้ในเบื้องต้นนะครับ ว่าขึ้นเป็นยังไงตกเป็นยังไง เกิดจากเครื่องหมายแบบไหน ทีนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดกันว่าเครื่องหมายดีมีอะไรบ้าง สำหรับเครื่องหมายดีในลายมือนะครับ ที่เราใช้หลักๆเลยก็จะเป็นตัว V นะครับ หรือว่า ตัวของเส้น ที่ขึ้นมาแล้วก็ ตั้งขึ้นในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือเส้นตัวอย่างนะครับ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือช่วงที่จะบอกว่าเออเรากำลังโชคดี เรากำลังมีโอกาสประสบความสำเร็จ ส่วนเครื่องหมายที่เสียหายบอกว่า เรากำลังดวงตกนะ ดวงไม่ดีนะ คืออะไร ก็ได้แก่เครื่องหมายเกาะนะครับ หรือเส้นตัดที่จะเข้ามาในช่วงนั้น หรือในช่วงนั้นเองเรามีเส้นที่ขาดต่อ ไม่สม่ำเสมอ หรือเส้น มีปัญหานะครับ มีเครื่องหมายมาทับเส้นณช่วงอายุนั้น อ่าอันนี้ก็คือพื้นฐานเพื่อใช้แยกก่อน สำหรับการดูจรในช่วงอายุก็จะเป็นเครื่องหมายเหล่านี้ ที่จะบอกนะครับ นอกจากการดูความหมายจรแล้วเนี่ย มันจะยังมีเรื่องของหลักๆ ถ้ามีเครื่องหมายในมือนะครับ มันก็จะมองเป็นภาพรวมเลยว่าในภาพรวมของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเรามี เครื่องหมายดอกจันทับเส้นชีวิต อันนี้ก็จะแปลว่า เรื่องของชีวิตเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาละ แล้วก็จะเป็นปัญหาใหญ่ด้วยนะครับ เครื่องหมายดอกจันเนี่ยอาจจะหมายถึงการเจ็บป่วย บาดเจ็บอุบัติเหตุที่รุนแรงมากถึงขั้นเสียชีวิตได้ โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือช่วงที่เราวัดอายุไปถึงนะครับ เจอเครื่องหมายในช่วงอายุไหนก็คือช่วงนั้นน่ะให้ระวังอุบัติเหตุ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ เกิดความเสียหาย เกิดความเจ็บป่วยที่รุนแรงได้ แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องหมายดอกจันเหมือนกัน แต่เกิดที่เนินพฤหัสสมมุตินะครับ แทนที่เป็นความหมายเสียเขากลับเป็นความหมายที่ กลายเป็นว่าคุณจะมีโอกาสดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปกครอง การดูแลบุคคลลูกน้อง หรือมีคู่ครองที่ดี อ่า อันนี้จะเป็นเครื่องหมายหลักๆที่ดูในมือเราจะข้ามไปก่อนนะครับ เราจะดูแค่ช่วงดวงขึ้นดวงตก เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าดวงขึ้นดวงตกเป็นอย่างไร ทีนี้เราจะมาลองดูตัวอย่างกัน สมมุตินะครับว่า เราดูเส้นชีวิตก่อน เส้นชีวิตที่เขียนตัวเลขไว้นะครับ ก็คือในช่วงอายุที่กำหนด ถ้าสมมุตินะครับว่าเส้นชีวิตเรา เกิดขึ้นมาในช่วงนี้ถึงสี่สิบสอง แล้วมีเครื่องหมาย ตัดผ่านเข้ามาในช่วงนี้ แสดงว่าอะไร แสดงว่าในช่วงสี่สิบสองเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาที่เกิดกับ ครอบครัวคู่ครอง หรือว่าปัญหาในชีวิตเกิดขึ้นก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิด ในช่วงนั้นมีเกาะเกิดขึ้น นะมีเกาะเกิดขึ้น ก็แสดงว่าในช่วงนั้นน่ะเราจะประสบปัญหาละ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายหรือการเงินหรือความเจ็บป่วยก็ได้ อันนี้ก็คือเครื่องหมายไม่ดีที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเครื่องหมายดีๆล่ะ อย่างเช่น มีเส้นตัดตั้งขึ้น ก็จะกลายเป็นตัว V นะจุดนี้เห็นไหมครับ โดยมากแล้วเส้นที่ตั้งขึ้นจากเส้นชีวิตเนี่ยก็จะหมายถึง มีงาน มีโอกาส มีงานใหม่ๆ สามารถหารายได้เข้ามาในช่วงนั้น เป็นต้นนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดู ถ้าสมมุติว่า เป็นเส้นเรื่องวาสนา เส้นวาสนาเนาะ มันก็จะเป็นเรื่องของการงานการเงิน การงานการเงินจะดีไม่ดียังไงนะครับ ถ้าสมมุติเราดูที่ช่วงสามสิบอ่าอายุสามสิบ ในช่วงอายุสามสิบแบบพอดีเลย เขาเข้ามาชนกับเส้น เขามาชนกับเส้น สมองพอดีเลย ในช่วงอายุสามสิบ เส้นวาสนาเกิดตั้งขึ้นมาชนเส้นสมองพอดีเลย แม้ว่าจะยาวขึ้นไปต่อไปนะครับ ในช่วงอายุสามสิบเนี่ย ก็จะมีสภาวะของ อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน ซึ่งสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะเป็น อาจจะมีเรื่องความคิดมาก ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน หรือ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องเงินเรื่องงาน ส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ย อาจจะมีความเครียดความกังวลมีความคิด ที่โฟกัสหรือว่า จดจ่ออยู่กับตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิด มีเกาะเกิดขึ้นด้วยล่ะครับ มีเกาะเกิดขึ้นอันนี้ก็ฟันไปเลยว่าในช่วงอายุสามสิบเนี่ย เรื่องของการงานการเงินเนี่ยจะมีปัญหามีอุปสรรคมีความไม่ดีเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเป็นหาเงินไม่ได้ตามที่ต้องการหรือ อาจจะมีภาระหนี้สินเกิดขึ้นในช่วงนั้นหรือว่างานประสบปัญหาก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือดวงตกเนาะทีนี้เราจะมาดูดวงดีล่ะ สำหรับคนที่ดวงดีในช่วงอายุสามสิบจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดมีเส้นวาสนาเกิดขึ้นเหมือนกันอ่า บังเอิญว่าในช่วงอายุสามสิบมีเส้นตัดขึ้นมาเป็นลักษณะตัว วี อย่างนี้ ก็แสดงว่าในช่วงอายุสามสิบเนี่ยเขาจะมีโอกาสดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็น ถ้าเกิดเขาค้าขายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมีการลงทุนมีการขยายตัวก็ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิด กำลังทำงานอยู่อ่าสมมุตินะครับทำงานอยู่ในช่วงอายุสามสิบพอดีเลย อยู่มานานละแล้วก็เข้าตาหัวหน้าเกิดมีเส้นอาทิตย์ขึ้นพร้อมกัน ในช่วงสามสิบพอดี ถ้าเกิดขึ้นทั้งสองเส้นพร้อมกันครับก็คือเส้นอาทิตย์ด้วยเส้นวาสนาด้วยเนี่ย ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานแล้วก็การเงินตำแหน่งหน้าที่ด้วยพร้อมๆกัน ถ้าเกิดใครกำลังสอบเพื่อเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสที่จะสอบได้สอบติดมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าพัฒนานะครับ อันนี้ก็คือการดูลายมือแบบง่ายๆเลยนะว่าเราจะดวงขึ้นหรือดวงตกดูแค่นี้เลย ทีนี้ เมื่อเรามารู้หลักการแล้วนะครับดวงขึ้นดวงตกเป็นอย่างไร สิ่งที่เราต้องรู้นะว่าเราจะดูว่าเราจะดวงดีตอนไหนดวงตกตอนไหนเนี่ยเราก็ต้องมาวัดอายุให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเราวัดอายุเป็นปุ๊บอ่าเราก็จะเข้าใจหลักการในการดูลายมือแล้ว สำหรับเรื่องการวัดอายุนะครับก็เคยได้บอกไปแล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกรอบนึง ซึ่งหลักการวัดอายุนะครับเราจะเน้นชัดๆแค่สองเส้นนะจริงๆมันมีเส้นชีวิต เส้น สมองเส้นหัวใจเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์ ห้าจุดแต่ที่ใช้จริงๆนะครับมันก็จะมีเส้นชีวิตกับเส้น วาสนา ซึ่งหลักการวัดเส้นวาสนากับเส้นอาทิตย์เนี่ยจะใช้หลักเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน สำหรับเส้นชีวิตการแบ่งเนี่ยเราก็ต้องแบ่งครึ่งก่อนนะครับก็คือใช้ด้ายหรือใช้เชือกนะครับก็ได้ไม้บรรทัดก็ได้วัดมาเลยจากส้นมือ ลากตามเส้นชีวิตเนี่ยมา เสร็จปุ๊บ พับครึ่ง แล้วก็มาทาบในมือใหม่จุดที่ตัดครึ่งนะครับก็คือช่วงอายุยี่สิบเก้าปี เมื่อเราได้ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว เราก็มาวัดครึ่งอีกที พับครึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือ สิบเจ็ด ปี แล้วก็แบ่งครึ่งอีกครับ ก็จะได้ ยี่สิบสาม ปี ถ้าเราอยากได้ละเอียดมากขึ้น ก็แบ่งซอยมาเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่ก็คือหลักการนะ ต่อไป ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า จนถึงส้นมือนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นอีก ห้า ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ห้า ช่อง เมื่อได้ ห้า ช่องเท่าๆกันแล้วนะครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆเลยก็คือ ยี่สิบเก้า ไปไป สามสิบห้า ไป สี่สิบสอง ไป ห้าสิบ ไป หกสิบ ไป เจ็ดสิบ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ช่วงอายุของเส้นชีวิต เมื่อเราได้แล้ว เราก็จะมาดูว่าสมมุติตอนนี้เราอายุ สามสิบหก อ่า สมมุตินะครับ เราอายุ สามสิบหก เราก็มาดูเส้นในมือเรา ช่วงอายุ สามสิบหก เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดมีเส้นเพียวๆอย่างนี้ ก็ปกติไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรน่ากังวล แต่ถ้าเกิดในช่วง สามสิบหก มีเกาะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ อ่า เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมเนาะ ก็แสดงว่าในช่วงอายุ สามสิบหก เนี่ย ก็ยังอยู่ในสภาวะของเรื่องการเงินที่มีปัญหานะครับ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ หรือว่าช่วงดวงตกนั่นเอง ในทางกลับกัน ถ้าเกิดช่วงอายุ สามสิบหก มีเส้นขีดลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเส้นโยกย้ายนะ มาสัมผัสกับเส้นวาสนา แล้วเส้นวาสนาตั้งขึ้นไปสวยเลย อันนี้คือโยกย้ายประสบความสำเร็จ หรือว่าดวงขึ้นนั่นแหละครับ ก็คืออาจจะโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ว่าไปอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ดีกว่าเดิม โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างครับ เมื่อเรารู้อายุเนาะ เราก็จะมาดูเส้นลักษณะเส้นเครื่องหมายอีกที ก็จะบ่งบอกได้ว่าเอออายุเท่านี้เราจะดีจะเสียดวงขึ้นดวงตก ต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูการวัดเส้นวาสนาสำหรับการวัดเส้นวาสนานะครับ ก็จะมีหลักง่ายๆนะครับ จากส้นมือนะครับ ในจุดนี้ ส้นมือในจุดนี้ ไปจนถึงเส้นสมอง ให้เป็นอายุ ศูนย์ถึงสามสิบ ปี ก็คือแบ่งเป็น สาม ส่วน สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ซอยย่อยลงมานะครับ ขึ้นไปเส้นสมองจนถึงเส้นใจ ก็มีอายุอีก สี่สิบ ปี ก็คือ สามสิบถึงสี่สิบ ปีในช่วงนี้ แล้วก็เส้นใจจนถึงส้นนิ้วกลางนะครับ ให้อีก สาม ช่องก็คือ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ส่วนรายละเอียดเราก็ซอยลงมาอีกช่องละ สิบ ปีนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แล้ว จุดต่อไปเราก็จะมาดูนะครับ สมมุติว่าคุณอายุ สามสิบห้า อ่ะ เราก็เข้าไปดูในช่วงอายุ สามสิบห้า นะครับ ช่วงอายุ สามสิบห้า เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดใครมีเส้นวาสนาตั้งอย่างนี้ ก็แสดงว่าการงานการเงินก็มีไปเรื่อยๆ เติบโตมีกินมีใช้ อ่า เรียกว่าไม่มีปัญหาอะไรเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดในอายุ สามสิบห้า ปี มีเครื่องหมายเกาะเกิดขึ้น ยิ่งเกาะใหญ่ยิ่งหนักนะครับ มีเครื่องหมายเกาะมาสัมผัส สามสิบห้า ปีอยู่ในกลางเกาะพอดีเลย แสดงว่า ในช่วงอายุ สามสิบห้า ปีเรื่องของการงานการเงินเนี่ยจะมีปัญหาละ อาจจะเกิดความเสียหายหรือความวุ่นวาย อาจจะเป็นหนี้เป็นสินมีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะ แล้วก็เกิดความเครียดความกังวลได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นวาสนานั้น มีเส้นแตกขึ้นมาในช่วง สามสิบห้า พอดี เอางานเข้าแล้ว สามสิบห้า มีเครื่องหมายดีๆเกิดขึ้นอย่างนี้ คุณก็จะมีโอกาสนะครับ เจริญเติบโตก้าวหน้า ถ้าเกิดค้าขายเนี่ยก็จะเป็นช่วงกอบโกย ยิ่งทำยิ่งได้ หรือบางคนนะครับ ถ้าเกิดโชคดีนะ โชคดีก็คืออาจจะขึ้นเส้นอาทิตย์ด้วย อ่า สมมุติ แล้วก็มีพื้นฐานเดิมว่าเป็นคนดวงดีนะ อ่า เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ มีเส้นอาทิตย์ เส้น วาสนาขึ้นพร้อมกัน เครื่องหมายดีๆขึ้นพร้อมกัน คุณก็มีโอกาสถูกหวยได้ด้วยนะครับ ในจุดนี้ อ่า เมื่อเราเห็นนะครับ ว่าหลักการวัดเส้นวาสนานะ เป็นอย่างนี้ การวัดเส้นอาทิตย์ก็เช่นกันนะครับ ตั้งแต่เส้นสมองนะครับ ลงมาจนถึงส้นมือ แต่ว่าให้วัดในแนวของนิ้วนางนะครับ ก็คือแบ่งเป็นสามช่อง สามสิบ ปีเหมือนกัน เส้น สมองถึงเส้นใจ สามสิบถึงสี่สิบ อ่า สามสิบ ยี่สิบ สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อ่า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็แบ่งเท่ากันอย่างนี้ แล้วก็มา ขีดสเกลไล่ไปนะครับ ถ้าเกิดนะครับ ใครที่มีเส้นวาสนาดีขึ้นพร้อมกับเส้นอาทิตย์เนี่ย ถือว่าคุณโชคดีสองเด้งนะครับ ถ้ามองถึงเรื่องของราชการหรือว่า งานที่ต้องมีการสอบแข่งขันเพื่อเลื่อนตำแหน่งเพื่อเลื่อนฐานะเนี่ย แล้วคุณมีจังหวะที่เส้นมันขึ้นดีๆพร้อมกันทั้งสองเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นวาสนาและเส้นอาทิตย์เนี่ย ถ้ามาพร้อมกันนะ นอกจากการเงินคุณจะดีแล้ว คุณอาจจะได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงอายุที่ใครสนใจนะ อยากจะสอบบรรจุ อยากจะสอบแข่งขัน อยากจะสอบเลื่อนตำแหน่ง ก็ลองมาตรวจสอบมือตัวเองนะครับ ว่าพอวัดอายุเสร็จแล้วเนี่ย ในช่วงอายุเราตกช่วงไหน มีเครื่องหมายดีหรือเสีย ถ้าเกิดเครื่องหมายดี คุณก็มีโอกาสโชคดี ถ้าเครื่องหมายเสีย คุณก็มีโอกาสโชคร้าย ง่ายๆนะครับ โอเค พอเรามารู้ทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะได้หลักทฤษฎีในการวิเคราะห์ดวงแล้ว เมื่อเรามาดูลายมือเออเราจะดีเราจะเสียมือจะดีไม่ดีเนี่ย นอกจากอ่านพื้นฐานรู้เรื่องแล้ว คุณก็ต้องมาดูเรื่องของอายุจร อายุจรก็คือเมื่ออายุเราเท่านี้เราจะดูยังไง โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องการดู เกี่ยวกับลายมือว่าเราจะดวงขึ้นหรือดวงตกเนี่ย มันก็จะต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของอายุจรมาก่อน แล้วก็เครื่องหมายดีไม่ดีที่เกิดขึ้นในช่วงอายุนั้นๆ เมื่อเรารู้เราเข้าใจเราก็สามารถดูลายมือด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย จะได้นำความรู้ดีๆนะครับ หาความรู้ดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีก แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหน ชมวิดีโอชมคลิปต่างๆที่เรานำเสนอมาแล้วนะครับ ไม่เข้าใจสงสัยมีปัญหาคิดว่า ไอ้ที่เราเคยศึกษามามันไม่ใช่อย่างเงี้ย เราก็สามารถมาพูดคุยถกเถียงกันนะว่า มันจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เพราะอะไรยังไง เพราะว่าบางทีอะครับ เรื่องของลายมือเนาะมันก็มีหลายศาสตร์ หลายสาขาหลายแขนง เพราะว่าอะไร มีอาจารย์หลายคนศึกษามาหลายตำราหลายหลักสูตรใช่ไหม มันก็มีความผิดเพี้ยนไปตามประสบการณ์ ตามความสามารถ ตามสิ่งที่เขาได้พบเจอ แล้วก็ศึกษาเก็บสถิติกันมา โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบแล้วครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ